โอ้เราขยับเข้ามาได้ฟรีๆเลยฮะแล้วมุมนี้แฟลตเอามาชิดกันในหน้าของเบคอนเฉยเลยฮะ
และเบคอนอีกสองคนอยู่ไกลจากเพื่อนประมาณหนึ่งร้อยเมตรครับ
มุมนี้ ใช่ฮะต้องกลับมา regroup กันก่อนนะสำหรับเบคอนอู้แต่จะทันหรือเปล่าแล้วฝั่งตรงข้ามมีแปดสิบเก้านะไม่แน่ใจว่าออกมาสองด้วยหรือเปล่าฮะ นี่ฮะไอซ์ครับผม โอ้แล้ว option มาเต็มจัดนะแฟลตเปิดไปก่อนหนึ่งลูกยังไม่โดน แล้วยังไงโปะซ้ายมาอุ้ยลูกนี้เลยมาโดนอ้ำสไตล์เฉยเลย
โอ้โหมันสองชั้นนะท่านผู้ชมมาตรงนี้เบคอนชายทางด้านหนึ่งมีผู้ไปเก็บอ้ามสไตล์ยิงหลังครับผมบนไฮกราวอีกฝั่งหนึ่งมาแล้วอ้ามสไตล์โดนเก็บไปเกมไป
โอ้โห แม่ โอ้ย
เป็นศพที่สองเกมนี้ครับผมทีมแฟดเหมือนจะอ่าน kill feed แล้วรู้ว่าตรงนี้มีน็อกดาวน์โดนสเปรย์เปิดข้ามมาจากมาลอนครับผมแม่ฉีกมุมสวยจัดแล้วมาลอนซ้ำไมโลจากเกมเลยครับ
มาลอน สามต่อสามนะแต่ว่าก็มีชาร์เปอร์เข้ามาแจมนะอาจจะเล่นไม่ถนัดเท่าไหร่ฮะเมืองนี้
อืม
ยังไงฮะนายน้อยเนตลูกนี้เหมือนจะเห็นหน้าต่างแล้วปาเข้าไปก่อน สแนปแป๊บเดียวโดนสเปรย์มาเกือบน็อกครับผม นี่แล้วเนตมาอีกลูกเจ็บเหมือนกัน
เอาเลยครับไอซ์ถือ ยู เอ็ม พี มาแล้ววิ่งมาแบบนี้แคทด็อกพีขวาไอซ์ดึงจังหวะครับผมใช้ความนิ่งสู้ครับผม ประสบการณ์สูงกว่านะครับสำหรับเบคอนชามไอซ์
ใช่ครับสโมกปิดซ้าย
โอ้สโมกปิดซ้ายแคทด็อกเปิดประตูมาป่าไปแล้วโจเซฟโดนน็อกอีกคนหนึ่งเป็นมาลอนเก็บอีกหนึ่งน็อกเอาแล้วฮะมาลอนตัวเปลี่ยนเกมเข้ามาชาร์จเคลียร์บ้านเป็นที่เรียบร้อยเลยครับได้ยินเสียงนอกบ้านชัดเจนนะแคทด็อกโมโลทอฟเผาดักไว้ก่อนครับ
เอาครับไม่ให้ข้ามมาฝั่งนี้นะไอซ์ปิดโจเซฟไป มีสามต่อสองครับผมมุมนี้จบ ยังไงเอ่ย ไอซ์ ยังไม่ได้นะตรงนี้
ปักระเบิดมาแล้วเดินออกมา
ล็อกซ้ายอยู่
ปาแบบนี้โดนสเปรย์มาครึ่งรอนขาดเม็ดเดียวไม่น็อกครับผมแคทด็อกโดนระเบิดไปเจ็บหนักมากนายน้อยรอ cover แหมแชปปี้ขึ้นมาไม่ได้ครับ
ยังไงดีครับผมแล้วกระโดดออกเลยมุมนี้แคทด็อก ถอยก่อนนะไม่สู้แล้วฮะ
มาลอนนะไปตัดแชปปี้น็อกดาวน์ไปมาลอนโอ้โหเล่นต้องแบบ ข้างหลังนี่เปิดบ้านนะผู้ชมมาแล้วเป็นคำดีเฮดยอดใส่มาติน
โอ้โหเหมือนจะเหลือคนเดียวด้วยนะสำหรับบางเกิดครับผม ยังไงเอ่ยมุมนี้อาจจะเช็คไม่สุดแต่มาที่เบคอนยังปิดไม่ได้แล้วทีเซอร์ปิดคำดีไปเรียบร้อยฮะ เอาแล้วคำดีไปได้หลายตานะของมาตินด้วยนะเหมือนจะเหลือสองคนนะสำหรับวาลดัสยังไงฮะมารอนไปได้แชปปี้ออกไปแล้วแคทด็อกโดนมูโซนบีบจบอันดับที่เก้าไปครับผม
โอ้แต่ top สามครับผมยังอยู่นะครับณเวลานี้แปดทีมสุดท้ายและซีแซกโดนกดยาวๆมาเลือดดำไปแล้วแล้วเปคูณเสามาลอนจะเก็บมาแคลรี่แต่มุมยิงไม่พอมุมยิงไม่พอควักระเบิดเลยแล้วกันระเบิดลูกแรกของเพื่อนในครึ่งหลอดไปแล้วระเบิดลูกนี้ของมาลอนหยอดเข้ามาถึงไหมถึงด้วย
โอ้โห เอาแล้วดิยังไงเอ่ยนี่ฮะเนตของมารอนได้ไปฮะแล้วปิดจบอันดับที่แปดไปเลยฮะสำหรับออนิกปิดอันดับที่สองด้วยไงประเด็น
แล้ววงดีดกลับเข้าบ้านสี่เจ็ดแล้ว bacontime อยู่ในวง
โอ้ยแล้วเก่งโซ่ทีขวาพุ่งเข้าบ้านก่อนเลยครับแบบนี้เป็นมุมกดของแวมไพร์นะ
เหลือเชื่อ
ยังไงฮะ จะโดนยิงกดหรือเปล่าเพราะโดนล้อมอยู่ครับมุมนี้แวมไพร์
เก่งโซ่เนี่ยช่วยไม่ได้นะครับช่วยกับยิงแวมไพร์ไม่ได้แต่ได้ rank point ที่ดีแน่นอนว่าอยู่กลางวงไปที่หกไปที่เจ็ด
ใช่ครับผมต้องดูครับว่าคันนี้จะไหลกลับไป regroup ได้หรือเปล่านะ
ผมว่าไม่ไหวว่ะ
smoke ปิดอยู่
ไม่น่าไหวคันนี้
หลบมุมมา
โอ้แล้วอ้อมสุด
ดูฮะ เบคอนไทม์เอาต่อหรือเปล่า
อ้อมสุด รอดเหรอไม่รอด
อ้อมสุดรอดหนึ่ง ไม่ถึงรถเหมือนจะระเบิด
ใช่ครับผมแล้วนายนอนแบบนี้ไม่สวยแต่มารอนยิงกดให้เพื่อน เพื่อนเก่า
อ้าว
สเปย์เก็บหนึ่งฟอลโล่ตามมาฟุกเทสเกือบน็อกได้คนหนึ่งครับผมให้ชอบใส่ชเวฟไป
โอ้เดินลากมาเลยครับมุมนี้ยังไงเอ่ยยังไม่ได้เหมือนกันนะผมมุมนี้เหมือนจะค่อยๆขยับไปนะบุรีรัมย์พยายามจะ regroup อยู่ฮะ แล้วนี่หันไปโฟกัสทางด้านของเขาทางด้านบนนะตอนนี้แล้วนี่เรียบร้อยฮะจบอันดับที่หกไปฮะสำหรับวอลดัสเกมนี้ ได้มาสอง kill เติบโตนะผมพยายามโป smoke wall ไว้อยู่ฮะ อ้าวกดใส่รถไปก่อนนะคันนี้แล้วกำลังจะ move ต่อ ยังไง น่าจะชนบ้านของเก่งโต้หรือเปล่านี่ฮะบริเวณตรงนี้นะ
โอ้แล้ว เค เอ็น เอสไปตัดชเวฟน็อกดาวน์แล้วซ้ำออกจากเกมอย่างไวเลยครับผม เค เอ็น เอส สี่คิวไปแล้วครับ สี่เจ็ด Gaming เหมือนจะไม่เสียน็อกดาวน์ด้วยนะครับ
ใช่ครับผมแล้วโอ้โห
ตั้งแต่มาอยู่บ้านหลังนี้
ไปได้ลัสนายมาครับผม bacontime เอาแล้วดิ มุมนี้ แล้วยังเล่นได้นะคือไม่ต้องยุ่งกับใครเลยฮะตรงนี้เบคอน นะ
โอ้โหเสียพี่ใหญ่ออกจากเกมไปนะครับคนแรกตอนนี้สามคนก็ยังเล่นได้อยู่นะฮะ
ใช่ฮะ ขยับอยู่ครับผมมุมนี้โอ้โหแล้วมีกล่อง airdrop ลงมามุมนี้สวยๆแล้วเป็นบังเกอร์ให้ด้วย
เกาะสามหมวกสาม
โอ้เหมือนทำทางให้ move เลยฮะกล่อง airdrop แล้วปาดเข้าหัวไปเลยโอ้โห
โอ้ย คือโอ้ย ยืนยิงตัวต้องโล่งอ่ะคุณอาร์ตท่านผู้ชมครับมารอน
จริง ยืนวัดแบบวัดสุดเลยนะแล้ว nade ลูกนี้ลอยไป ส่งเวลานานไปหน่อย
ไอ้เรามาเสิร์ฟไปหนึ่งลูก
เฮ้ย สองกล่องเลยเหรอ
ระเบิดลูกนี้ได้ลุ้น ไม่ถึง
ไม่ถึงครับผม โอ้ถามจริงอะ airdrop เอามาให้เบคอนหนึ่งสองกล่องเลยนะหมวกสามกว่าสามมันค่อนข้าง โอ พี นะ
วิ่งกลับมาแบบนี้หลังแตกได้แล้วไม่มีกระสุนมาเลยครับ
แหมตัวค้ำน่าจะ น่าจะแหยงตัวค้ำเหมือนกันนะเพราะว่าเมื่อตะครู่โดนสวนหายแบบชุดเดียวเลยฮะ
ชุดเดียว แป๊บเดียวนะผมมาอีทูนายลากเข้ามาได้แบบนี้จำนวนคิวด้วยเยอะมากๆครับ
ครับ
โอ้แต่สายยิงจริงๆนะอีทูนาย
พูดแล้วสรุปแล้วบุรีรัมย์นะ ชุบทางด้านของลัสนายขึ้นมาได้ด้วยฮะ แล้ววงดีดมาหาบ้านของบุรีรัมย์นะที่อยู่ตอนนี้ฮะสี่เจ็ดมันจะต้องขยับต่อแล้วฮะ
โอ้มูฟเก่งโตนี่เพอร์เฟกต์จัด
จริง วะ เห็นลูกโอ้โห โอ้ยเต็มหน้าโอ้มาลงตรง หน้าต่างพอดีเป๊ะเลยอะ
โอ้แม่นจัดเลยครับเนต
โอ้โหเห็นเป็นลูกเลยฮะตรงนี้น่าจะหลบไม่ทันแล้วจริงๆอะ
ยังชุบได้อยู่ครับ
เอ็มบอส
ผู้แวมไพร์น่าจะเป็นทีมที่อยู่นอกวงทีมเดียวหรือเปล่ารวมถึงอีทูนายนะแต่อีทูนายใกล้วงกว่า
อ่ะสี่เจ็ดนี่ก็เหมือนจะต้องขยับนะ เข้าไปหน่อยๆฮะ รอเลยครับผมตรงนี้
คานแบบนี้มารอนขึ้นเฮ้ยมั่นใจเกินไปหรือเปล่ามารอน
เฮ้ย โอ้โหยืน
โล่งแบบนี้เรียบร้อยดิมารอนจัดให้อู้ไม่ขาด
โอ้ย
ไม่ขาดแล้วนายน้อยระเบิดเก็บเอเอเอครับผมเอาละครับสี่เจ็ด Gaming ผู้เล่นที่อยู่เยอะที่สุดตอนนี้กำลังจะเท่าเทียมกับ bacontime ที่เหลือสามคนแล้วสเปรย์มาดอกนี้ยังไงหลบทัน
แล้วเขาเดินไปเก็บคิวแบบไม่ได้กลัวเพื่อนที่ค้ำอยู่เลยนะโอ้
ไม่กลัวอะไรเลย
จัดนะมุมนี้ได้มาหกคิวแล้วฮะ โอ้แต่ว่าเนตติดกำแพงหมดเลยฮะสำหรับสี่เจ็ดนะ
อืม
อืม โดนมาเจ็บเหมือนกันฮะแล้วแวมไพร์แม่แอบเดินมาทางด้านขวาของเบคอนเหมือนกันนะมุมนี้อาจจะต้องโฟกัสแวมไพร์ด้วยฮะ
damage กินเลยระเบิดลูกนี้ของมัมมี่หยอดเข้าหาฟุกทีเอสโดน damage แค่สิบกว่าครับผม
ครับ
และสล็อตรอ smoke อยู่ฮะรอ smoke แล้วตัวใกล้มีนายน้อยโอ้โหออกเล่นมุมไกลไม่ได้และนายน้อยปาดหายหนึ่ง
ได้ด้วย
มาลอนสเปย์มาจะเก็บเคเนและเอ็มพอสอยู่ไกลหมูโซนแล้วเป็นมาลอนจัดเอ็มพอสครับ
กูถามจริง ให้ชุดเดียวหมดเลยนะตอนนี้นะผู้เล่นของทางด้านของเบคอน
Unstoppable แล้วครับผมมีดูนายแล้วออกมาปาดเก็บหมดเลย Bacon Time โอ้โห
โอ้แปดคิวไปแล้วครับผม อยู่กันสามคนเหมือนเดิมครับตอนนี้วงที่แปดแล้วเรียบร้อยเก็บ option เพิ่มเติมก่อนนะนี่ ไปฮะ โอ้โหดูกลางวงตอนนี้ครับผม เหมือนจะเป็น Bacon Time นะ
ที่สวยกว่า
อัพสไตล์เอออยู่กลางมากกว่า
เดินชิดมามุมทางด้านบนของวงเนี่ยหรือว่าแผนที่เนี่ย
ครับ
เขาอยู่ทีมเดียวครับ
ยากสุดตอนนี้น่าจะเป็น อี ทู ไนน์ นะบังคับต้องเข้าแล้วก็มีโอกาสเจอทั้งแวมไพร์แล้วก็บุรีรัมย์ด้วยนะครับ
ครับผม
บุรีรัมย์ก็ชิวๆฮะตอนนี้รอวงบีบมานะ น่าจะหาคิวได้ต่อเหมือนกันนะ
เก่งโซ่ครับผม
ไม่มียาน้ำแล้วทั้งคู่
ไม่มี first aid ด้วย คือชุดเดียวพอ
แล้วคือไม่สามารถเติมเลือดได้แล้วนะตอนนี้เหลือแค่
คือวัดต้องวัดให้ชุดเดียวเลยฮะ
แบนเดด ใช่ฮะ
หลบมาปั๊มเลือดไม่ทันแน่นอน
มัมมี่
ฝั่งนี้ก็ไม่มี first aid แต่ต้อง
หมดเหมือนกัน
ยอมรับว่าการที่ของหมดของพวกเขาเนี่ยเขา fight มาตลอดไง
ใช่ถูกต้อง
ตั้งแต่ขอบวง phase ที่สี่ครับ
เนี่ยกดมาถึงสิบคิวเลยนะ อี ทู ไนน์ แล้วลากโอ้โห
เห็นเฉยเลยนะตาย
พอดีเป๊ะเลยนะอ้ำตาย
โอ้โห ตา ตาเหี่ยวจริงฮะแล้วดูฮะตามต่อฟุกเไม่รอดครับ
แล้ววิ่งโล่งๆแบบนี้ก็
Bacon Time สิบคิว
แล้วไหลเข้ามาชิดบ้านของบุรีรัมย์แล้วเรียบร้อยฮะ โอ้แล้วตั้งโซนเล่นได้ด้วยฮะสำหรับทางด้านของเบคอน
เบคอนน่าจะแชมป์ของคุณอาร์ตเพราะว่าวงจริงๆมันอยู่ข้างหลังเนี่ยที่เบคอนอยู่ตรงนี้ฮะอัมสตาอยู่เนี่ย
คิวแล้ว ใช่ครับผมถ้าเกิดว่าวงดีดซ้ายขวาของบ้านเรียบร้อยเนี่ย อี ทู ไนน์ บังคับต้องออกฝั่งที่บุรีรัมย์เห็นด้วยนะ
อ่าเขาดักสุดจัด
ใช่ฮะ
เก่งโซรัสนายครับผม ออกทางไหนดีฮะทีนี้
มองรอบทิศเลยฮะตอนนี้แล้วเหมือนจะไหลเฮ้ย จะไหลเข้ามาเคลียร์เลยหรือเปล่าฮะแบบนี้มาจ่อประตูอยู่นะ
เอาดีๆ ผมว่าไม่จำเป็นนะ
เออรอได้ฮะ
เพราะกลางวงเนี่ยอยู่ข้างนอกไม่ได้ในบ้าน
อ๋อขยับรถมาน่าจะขึ้นหลังคา
คา
อุ้ยถ้าขึ้นได้คือสวยจัดนะมุมนี้แล้วปาดมาอุ้ยแล้วขึ้นบนสมองพอดี timing
เราขึ้นหลังคาได้ก่อนเหรอ มัมมี่ขึ้นหลังคาได้ก่อนนะนี่ไง
เฮ้ยมัมมี่โอ้โห ไม่ได้
ไม่ทันระวังนะผู้ชมฮะอัมพตายขึ้นมาถือปืนมัมมี่ขึ้นมาถือหมัดแล้วบัวลอยโดนซ้ำจากเกมไปเลยครับอีทูนายอันดับที่สาม
โอ้กระโดดต่อยเพลินไปหน่อยนะแต่เลือกมุมสวยนะฮะตัดสินใจได้ดี
อืม
เอาฮะเอาสไตล์ครับผม โอ้โฮ แล้วแบบนี้ ถ้าเกิดว่าบุรีรัมย์ไม่ออกมาแล้วเลือกปั๊มยาสู้กันก็เป็น Bacon Time นะ เพราะว่าทางด้านของบุรีรัมย์ไม่มียาแล้วครับ
ได้ครับผมรวมถึงผู้เล่นด้วยครับที่มากกว่า Bacon Time เฮ้ย
เฮ้ย ๆ ๆ
ยิงอะไรอ่ะ
อุ๊ย แล้วเป็นมุมที่เขาจะเห็นพอดีนะน่ะ ไปยิง <chuckles> ยืนเล่นอยู่ มารอนแล้วปาดเข้ามาเลยนายน้อย
ไม่กลัวเลยฮะเก็บหนึ่งแล้วไม่รอดครับผม
ได้ด้วยครับ
เบคอนไทม์
เบคอนไทม์
ดุดันจริงๆนะช็อตนี้ของ Bacon Time
ต่อเนื่องจัดเลยนะ
ใช่ครับผม
สำหรับ Bacon Time กับ Sharper esports
ระเบิดเอสโอสิบ
เข้ามาเฮ้ย
ง้างป่าแล้วน่าจะเต็มเท้าครับวินทอเรสเฟสแกนจบอันดับที่สี่ครับมี
พอดีหรือเปล่า เรียบร้อย
kill ไปหกแล้วก็มี rank point ไปเยอะพอสมควรนะครับ
อา นี่ครับ
สิบคะแนนบวกครับเกมนี้เฟสแกน
อาจจะต้องมาโฟกัสฝั่งตรงข้ามแล้วสำหรับ เต็ม เอนเตอร์เทนเมนต์ ครับผม อุ๊ย แต่เหมือนจะยังระแวงเขาฝั่งซ้ายมือนะที่เบบี้ส่องไปเมื่อสักครู่อะ
ใช่ครับ
เบบี้ วนอยู่ครับตรงนี้ โอ้ แต่ยากอยู่เหมือนกันนะ สองทีมนี้ครับ ยังไงก็ต้องปะทะกันก่อนนะ ก่อนที่จะข้ามไป
ปีขวามาเปลี่ยน scope พระ เอ็ม สิบหก เอ็ม โฟร์ เปลี่ยนไปเป็นมา reload ให้พร้อม เซตแล้วรอยิงอย่างเดียวครับ
ครับ
ไม่น่าพลาดนะเทมเอนเตอร์เทนเมนต์
อย่างงี้เต็ม ๆ ครับมุมนี้เดทเข้าไปใน smoke แล้วเจอหลาดหยุดพอดี นายน้อยจัดให้
คูณสามต่อเลย double knock
มุมนี้ปาดมาแล้วเรียบร้อยหายเลย
หมดเลยฮะชาเปอร์
สามคนรวด
แต่ Bacon Time ต้องมี smoke ไม่ต่ำกว่า เจ็ดแปด ลูกเลยครับในการข้ามไปฮะตรงนี้
ใช่ครับ ซึ่งไม่แน่ใจว่าจะเหลือพอหรือเปล่านะ แต่ไอซ์ทำทางให้ก่อนแล้วครับ ตรงนี้ move ไปออกซ้ายมา โอ๊ยโดนอีกหนึ่ง
โดนด้วย
เพิ่งจะ reset เลือดขึ้นมาแล้ว nade ของไอซ์ไปได้มอร์แมน เอาเลยครับ กลายเป็น สามต่อสาม แล้ว แล้ว smoke wall ทำให้แล้วด้วย
เอา
ถามจริงเหอะเบคอน
เฮ้ยว่าไปแล้วเบคอนเฮ้ย
เบคอน โอ้โฮ ยังไม่ได้ครับไอซ์มุมนี้ เอาฮะ ลากมาแล้วมี smoke ปิดพอดียังชุบเพื่อนไม่ได้นะ ต้อง reset เลือดตัวเองก่อนนะ
บ้าไปแล้วครับเบคอนวันนี้ไม่ใช่วันนี้ week นี้สี่วัน
โรดอฟเผาแล้วได้ด้วย
นายน้อยหยอดมาแล้วนายน้อยเผามอแมนอะไรครับสามสามเบคอนหรือเปล่าวะช็อตนี้
โอ้โฮ แล้วกลายเป็นเหมือน
เบคอนกลางกว่าด้วย
กลางกว่าด้วยนะ ขยับเข้ามาตรงนี้ครับ เอาฮะ โอ้ smoke ปิดทำทางไปก่อนนะสำหรับเต็มเอนเตอร์เทนเมนต์ไอซ์เข้ามาค้ำแล้วฮะทางด้านขวา
ครับผม
โอ้โฮ กลายเป็นเข้ามาชิดได้เฉยเลยครับ แล้วโดน nade ลูกนี้ไป ผ่านสามด้วยครับ ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ปั๊มน้ำก่อนได้ครับผมไอ้เพนคิลเลอร์
โอ้โฮ สวนไปเจ็บเหมือนกันสำหรับ เอส โอ สิบ
ครับ
แต่เหมือน option ทางด้านของเบคอนจะหมดแล้วนะ nade ลูกนี้ไม่ได้ด้วยฮะ ไงดีฮะ ตรงนี้เบวี่ โอ้ smoke มา อื้อฮือ ถ้าเกิดลูกนี้เป็น grenade นี่มารอนบินไปแล้วนะ
อืม
โอ้โฮ แล้ววงดีดออกมา
ไอ้ล็อกขวาโอ้แล้วดูปล่อยให้น้องเล่นสองคนครับท่านผู้ชมแบบนี้ไม่น่าพลาดหรือเปล่าเบคอนทาโอ้ย
เฮ้ย ยังเหลือ
ระเบิดลอดช่องครับผม
โอ้ย แต่ เอส โอ สิบ เดินสุด เดินสุดแต่เดินคนเดียวได้หรือเปล่า ยังไม่ได้แล้วเพื่อนมาเทรด
อุ้ยแล้วตัวหลังออก
เทรด
ตัวหลังออกมาแบบนี้ไอ้ยังไงเอโรซีโอ้โหสเปรย์มั่วตัวเขาสโมกเจ็บหนักเฉยเลย
มองไม่เห็นนะ ตรงนี้ smoke มันปิดอยู่ เบวี่ยังไงลากตาม smoke มาแต่ยังหาไม่เจอฮะ แล้วไปได้ไอซ์น็อกดาวน์มาอีกฮะ เหลือคนเดียวครับผม Bacon Time
สุดท้ายอยู่หลังรถละเปลากลงมาขึ้นมาเลยจูงมาเก็บหนึ่ง
จุก เฮ้ยตันหนึ่ง
เก็บหนึ่งแล้วเก็บสอง
เฮ้ย
เก็บสองหนึ่งหนึ่งเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เปบ้านดามใครวะ
เบคอนไทม์
โอ้
บาลอน
เหลือเชื่อ
บาลอนเอาให้หรือเปล่าเมื่อสักครู่เหมือนจะเป็นบา
หรือนายน้อย
เฮ้ยเออตัวแซดเหมือนกันทั้งคู่อะ
เพราะว่าเก็บสามมันต้องเกินสองนะผู้ชมมันนายน้อยฮะ
เออ
เฮ้ย
ผมถามจริงเหอะ มุมนั้นยังเอา
ไม่ใช่คือประเด็นคือ หนึ่งหนึ่งสาม
หนึ่งสาม ของจริงจัด คือเหมือนไปแบบ
ช็อตนี้คือ highlight of the week ได้เลย
วีคได้เลยนะ โอ้โหไปนัวกันอยู่ใน smoke ไงประเด็น
เฮ้ย
ช็อกโลกฮะ
กี่ kill เมื่อกี้
ไม่ทันดูว่าเด้อเออ
สอง kill
เฮ้ยไม่น่าจะสิบสี่เฮ้ยสิบสองถูกแล้วเพราะว่าสองสองแปดใช่ไหม
เหลือเชื่อ
นี่นะ โอ้สองไก่เหลือเชื่อ
และไก่ทุกไก่ของเขาสิบ kill บวกหมดเลยนะครับอย่างน้อยคือสิบสองฮะ
ใช่อะ โอ้โหนี่อะ
โอ้นายน้อยแปด kill คนเดียว
ต้องอะ
จากห้า kill ในช่วงกลางเกมมาสู่สาม kill ในช่วงท้ายเกมแล้วเป็นแค่ห้าวินาทีในการปิดเกมนั้น
ต้องครับผมแน่แต่คีย์หลักเลยก็คือทางด้านของ Entertainment เนี่ยไปสามารถไปปล่อยให้ทางด้านของ Bacon Time เนี่ย move เข้ามาใช่
ข้ามมา คือจังหวะข้ามสงสัยจะหมด option ไปแล้วด้วยเลยไม่ได้ทิ้งไว้แล้วไปโดนเปิด nade ก่อน
ครับ
timing เปลี่ยนเลยในการจะออกมาพีครอช่วยแต่ต้องใช้ timing นั้นไป
ต้อง
ค่อนทางท่านผู้ชมฮะ ผลงานตอบโจทย์ละ
จริง โอ้แปดคิวคนเดียว
ไปดู Highlight ท่านผู้ชมมาเดี๋ยวมี Highlight ให้ดูกัน
นะดู Highlight สักครู่ครับ
I fell where my demons dwell, my own little nightmare, I call it hell. Oh well, it's time to get back up, climbing and climbing. I'm done with this ride, is what I